แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าห้าสิบห้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด สองจุดเจ็ดจุดสอง โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ เขียนประโยคสัญลักษณ์และแสดงวิธีหาคำตอบ ข้อหนึ่ง พ่อของต้นกล้าเพาะต้นแมมนกฮูก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต้น เพาะต้นแมมนกฮูกน้อยกว่าต้นถังทอง หกพันสามร้อย ต้น พ่อของต้นกล้าเพาะต้นถังทองกี่ต้น นะคะ เพาะต้นแมมนกฮูก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะ แต่ว่าน้อยกว่าต้นถังทอง แสดงว่าต้องเพาะต้นถังทองมากกว่าใช่ไหมคะ โจทย์หามหาต้นถังทอง เพราะฉะนั้น ก็ต้องทำวิธีบวกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวก หกพันสามร้อย วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ พ่อของต้นกล้า เพาะต้นแมมนกฮูก หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ ต้น บรรทัดที่สองนะคะ เพาะต้นแมมนกฮูกน้อยกว่าต้นถังทอง หกพันสามร้อย ต้น พ่อของต้นกล้า เพาะต้นถังทอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บวก หกพันสามร้อย เท่ากับ สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ ต้น ข้อหนึ่ง ตอบ พ่อของต้นกล้า เพาะต้นถังทอง สองหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบ ต้น ข้อสอง หนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หน้า หนังสือพจนานุกรมศัพท์คณิตศาสตร์ฉบับราชบัณฑิต ราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนหน้า น้อยกว่าหนังสือพจนานุกรมฉบับ ราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน แปดร้อยหก แปดร้อยเจ็ดสิบหก หน้า หนังสือพจนานุกรมศัพท์คณิตศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีกี่หน้า น้อยกว่านะคะ ต้องทำวิธีลบ ประโยคสัญลักษณ์จะได้ว่า หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ลบ แปดร้อยเจ็ดสิบหก บรรทัดแรกได้ว่าหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หน้า บรรทัดต่อไปนะคะ หนังสือพจนานุกรมศัพท์คณิตศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีจำนวนหน้า น้อยกว่าหนังสือพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพัน ห้าร้อยสี่สิบสี่ จำนวนแปดร้อยเจ็ดสิบหก หน้า หนังสือพจนานุกรมศัพท์คณิตศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ลบ แปดร้อยเจ็ดสิบหก เท่ากับ หกร้อยแปด หน้า ข้อสอง ตอบ หนังสือพจนานุกรมศัพท์คณิตศาสตร์ฉบับราชบัณฑิตยสถาน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มี หกร้อยแปด หน้า อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า ห้าสิบห้า